ยังไงครับ รู้สึกยังไงครับ
ไม่อร่อย
ฮะ
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยอะไรมันไม่ได้มันอร่อยอยู่แล้ว ไหนลองพูดปกติดิ
โอ้อะอ่ะ
แล้วยิ้มสวยๆดิ ยิ้มเลยมาดิก่อน ไหนขอดูหน่อย ยิ้มปกติเลยนะไม่ต้องทำอะไรไหนดูฟันนี้ไหน
ออกการเล่นมายากล
พูดดีๆดิพูดทำไมถนัดดิ ทำปากเฉยๆ ทำปากเฉยๆไม่ต้องยื่น ค่อยๆยิ้มสิ ค่อยๆยิ้มว้า อีกทีนึงมาดิ ขอดูฟันหน่อย ขอดูฟันหน่อย มีฟันเฉยเลยอ้อมน้ำลายไหล
อ๋อล่ะ
ไม่ออก
Good morning. 1 2 3 4.
สนับสนุนโดย ซันดูสซันสกรีนเหมาะกับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ทุกวัน
อันนี้ชื่อว่าน้องเกดเขาเป็นคน อังกฤษ แล้วเขาก็พูดไทยได้ <laughs> ไหนขอตรวจขาหน่อย ขาโอเค แต่ตีนข้างนี้ไม่โอเค <laughs> เลี้ยงเกดทุกวันขอเลี้ยงเกดนะ นอนกับเกดด้วย
จะไม่ถีบแล้วเนี่ย
ไม่ถีบหรอก
หืม
หนาว
อะไรนะ
หนาว
ก็ผมมาผมสิ
เฮ้ย เสียเวลา
อะไรเสียเวลาอะไร
โอเค หนูอยากห่มผ้าห่มอีกไหมหนูจะได้ไม่หนาวหนูจะได้อุ่นสบาย
หนูจะได้ร้อน
ร้อนไหม
ห้ามดูข้างนอก
ถ้าเกิดหนูพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หนูแค่ใช้แค่บอก
หนูแค่ตดสั้นๆ
โอเคตดเลย ให้เกดตดเองสิ
แบบแบ
มาจุบพี่ก้าหน่อย อุ้ยเกดจุบพี่ก้าเหรอโอ้ยเกดจุบพี่ก้าเหรอ อุ้ย ทำไมต้องมีน้องอย่างนี้ด้วย
<laughs> ทำไม น้องแบบนี้มันทำไม
น่ารัก นอนด้วยนะ นอนใกล้ๆจะได้สบาย
เอาเพื่อนคิดน้อง
อย่าฟัดน้องนะน้องร้องนะ
โอ้ยคุณรักโอเค จัง
<laughs>
โอเค
กล้าเป็นอะไร
โอเคนอนกับพี่ก้า
หนาวไหม
ทุกกี แล้วก็ไม่มีโอเค
เป็นอะไร รักน้องมากเลยเหรอลูก
รักน้อง
หืม
มากที่สุดในโลกเลย
อืม
ขากันไว้ไม่ให้โดน
แล้วกูดไปไหนกูดไปไหน
เอากูหลับอยู่ใน
พุดลาบ
กูดหลับใช่ไหม
ห้องกู อีกข้างๆห้อง
ใกล้ดูผมเกสดิเร็วเร็ว
อยากทำแกง
เร็ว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 
นี่ โอเค
กล้าอย่าโดนใกล้น้องมากเนี่ยกล้ายังหายใจไม่ออกอยู่เลย
โอ้ จะไป อ่ะ ตาไป ตาเบื่อเลย
เอ้า
ไม่ให้ดูแกที่อยู่
กาด
โอ๊ย โอ๊ยแกเจ็บไหม เจ็บไหม
ขับออก้านี่แหละ
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมถ้าเกิดหนูเจ็บก็ไม่เป็นไรแต่พี่พาไปหาหมอ คุณหมอครับ พาเกตไปหาหมอนะครับ มา
เออไม่อุ้มน้องปล่อยน้องเลย ปล่อยน้องเลย
I love you.
กูไปหยิบไม้ตียุงให้แม่หน่อยเร็ว ไม้ตียุงนะ แป๊ะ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 อยู่ไหน หาสิ แป๊ะแป๊ะอยู่ไหน จับที่ด้ามจับที่ด้าม จับตรงด้ามเขาดิด้ามมันอยู่ไหนด้ามมันอะ ครับขอครับ ขอบคุณครับไปไหนอะ ไปไหน ไปไหน <laughs> กูครับ เอากูดไปหยิบผ้าอ้อมน้องมาให้แม่หน่อยครับ ผ้าที่เช็ดปากน้องอยู่ไหนครับ เร็วหยิบให้น้องหน่อยค่ะ ผ้านะ เก่งมาก เช็ดปากน้องให้ด้วยเช็ดปากเกตปากน้องเกต เช็ดยังไงโอเค ขอบคุณครับเอามานี่สิแม่ขอผ้า กูดรักน้อง รักน้องทำไงครับรักน้อง รักน้องทำไง น้องอ่ะจุ๊บน้องทำไงครับ จุ๊บน้องจุ๊บหน้าน้องทำไงจุ๊บแก้มน้อง <laughs> เลี้ยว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  กอดน้องอีกทีหนึ่งได้ไหม กอดน้องอีกทีหนึ่งนะรักมากรักไหมครับรัก <laughs> โอเค
I love you. ป๊าป๊า I love you.